สวัสดีค่ะวิชาภาษาไทยนะคะพบกับครูวิวอีกเช่นเคยค่ะคลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำบุพบทกันค่ะต้องขอขอบคุณสื่อการสอนภาษาไทยบใบครูปาหนันด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะคำบุพบทหมายถึงคำที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำหรือประโยค เพื่อให้ทราบว่าคําหรือกลุ่มคําที่ตามหลังคําบุพบทนั้นเกี่ยวข้องกับกลุ่มคําข้างหน้าในประโยคในลักษณะใดค่ะสําหรับคําบุพบทนะคะจะแบ่งออกเป็น2ชนิดค่ะก็คือคําบุพบทแสดงความสัมพันธ์และคําบุพบทไม่แสดงความสัมพันธ์ค่ะสําหรับคําบุพบทแสดงความสัมพันธ์นะคะจะแบ่งออกเป็นบอกสถานที่บอกความเป็นเจ้าของ บอกความเกี่ยวข้องบอกเวลาและบอกความประสงค์ค่ะสำหรับคำบุพบทที่แสดงความสัมพันธ์นะคะคือแสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำนามกับคำนามคำสัพนามกับคำนามคำนามกับคำกริยาคำสัพนามกับคำสัพนามคำรัพนามกับคำกริยาคำกริยากับคำนาม คำกริยากับคำสรรพนามคำกริยากับคำกริยาเพื่อบอกสถานการณ์ให้ชัดเจนดังต่อไปนี้ค่ะ 1. คําคำบุพบทบอกสถานที่คือคำบุพบทที่ใช้เชื่อมระหว่างคำต่อคำเพื่อบอกตำแหน่งสถานที่ค่ะเช่นในนอกเหนือใต้บนกลางข้างที่ ตรงเยื้องใกล้ระหว่างเป็นต้นค่ะตัวอย่างประโยคนะคะที่มีคำบุพบทค่ะเช่นนกเกาะอ,อยู่บนกิ่งไม้คำว่าบนเห็นไหมคะเป็นคำบุพบทบอก สถานที่หรือบอกตำแหน่งให้รู้ว่านกตัวเนี้ยเกาะอยู่บนกิ่งไม้นั่นเองค่ะประโยคที่2นะคะแมวกินเคก้กอยู่ใต้โต๊ะบอกให้รู้ตำแหน่งค่ะว่าอยู่ด้านใต้ของโต๊ะนั่นเอง 2. คํคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของคือคำบุพบทที่ใช้เชื่อมระหว่างคำต่อคำเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะเช่นคำว่าของแห่ง โดยในเป็นต้นค่ะตัวอย่างประโยคนะคะฉันทำงานที่สวนแห่งนี้บ้านของเขาใหญ่โตแท้ๆสามคำบุพบ,บทบอกความเกี่ยวข้องคือคำบุพบ,บทที่ใช้เชื่อมระหว่างคำต่อคำเพื่อแสดงความเกี่ยวข้องกันเช่นแก่แด ต่อตามด้วยจากเฉพาะเป็นต้นตัวอย่างประโยคนะคะเขายกสมบัติให้แก่ลูกๆนักเรียนได้ความรู้จากคุณครู 4. คํคำบุพบ,บทบอกเวลาคือคำบุพบ,บทที่ใช้บอกเวลาเช่นจนกระทั่งระหว่างเมื่อตลอดเกือบราวในณนะ เป็นต้นตัวอย่างประโยคนะคะเขามารอตั้งแต่เช้าฉันออกกำลังกายจนกระทั่งเย็นค้าคำบุพบทบอกความประสงค์คือคำบุพบทที่ใช้บอกการให้และบอกความประสงค์ค่ะเช่นคำว่าเพื่อสำหรับเป็นต้นตัวอย่างประโยคนะคะพ่อแม่ทำงานหนักเพื่อลูกเขาเหมาะสำหรับที่จะเป็นครู และคำบุพบทที่ไม่มีความสัมพันธ์กับคำอื่นนะคะส่วนมากจะอยู่ต้นประโยคใช้เป็นการทักทายมักใช้ในคําประพันธ์ค่ะเช่นคําว่าดูก่อนข้าแต่ดูก่อนคําคเหล่านี้ใช้นําหน้าคำสรรพนามหรือคํานามค่ะตัวอย่างนะคะดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้าแต่ท่านทั้งหลายปโปรดฟังข้าพเจ้า ค่ะสำหรับหน้าที่ของคำบุพบทนะคะจะมีดังนี้ค่ะ 1. ทําทำหน้าที่นำหน้าคำนามค่ะเช่นเขาไปกับเพื่อนคำว่าเพื่อนเป็นคำนามคำว่ากับเป็นคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องนั่นเองค่ะหนังสือของพ่อหายคำว่าพ่อเป็นคำนามคำว่าของเป็นคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะ 2. ทำหน้าที่นําหน้าคำสรรพนามเช่นฉันชอบอยู่ใกล้เธอคําว่าเธอเป็นคำสรรพนามคําว่าใกล้เป็นคําบุพบทบอกตําแหน่งนั่นเองค่ะปากกาของฉันอยู่ที่เขาคําว่าเขาเป็นคำสรรพนามอยู่ที่เป็นคําบุพบทให้บอกตําแหน่งนั่นเองค่ะ 3. ทําหน้าที่นําหน้าคํากริยาเช่นเขากินเพื่ออยู่ เขาทำงานกระทั่งตาย 4. ทํทำหน้าที่นำหน้าคำวิเศษค่ะเช่นเขาต้องมาหาฉันโดยเร็วเขาเร็วสิ้นดีเป็นต้นค่ะทําทำหน้าที่นำหน้าประโยคค่ะเช่นเขามาตั้งแต่ฉันตื่นนอนประโยคนะคะคือฉันตื่นนอนนำหน้าประโยคคือคำว่าตั้งแต่ค่ะเป็นคำบุพบทบอกเวลานั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากนักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วคุณครูมิวมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทำด้วยนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูมิวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ